หายไฟนะจะ Huggy Wuggy วันนี้นะฮะเรากลับมาอยู่กันใน Poppy Playtime นะครับหลังจากที่เราได้สำรวจเกมไปนะฮะถอดวิญญาณไปสำรวจตามที่ต่างๆเก็บวิดีโอครบแล้วในคลิปนี้นะฮะเราจะมาเก็บตกบางอย่างที่ยังไม่ได้ทำในเกมนะฮะเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยมีคนมาถามเอาไว้ที่แฟนเพจนะฮะว่าประตูตรงนี้มันคือประตูอะไรนะฮะ คือผมเป็นคนเล่นเองผมก็งงนะว่าประตูไหนไปทะลุตรงไหนอะไรยังไงจำไม่ได้แต่ว่าประตูตรงนี้เนี่ยเหมือนกับว่าเราไม่ได้มาใช่ไหม ตอนแรกเข้าใจว่าเรามาแต่ว่ามันต้องมีสองมือก่อน ซึ่งจะมีสองมือได้ก็ต้องไปทางนู้นก่อน แป๊บนึงนะ กุญแจมา เก็บกุญแจเปิดประตูไฟ ไปเปิดไฟนะฮะ ทำตามขั้นตอนปกติเลย แล้วก็ เจ้า Huggy Wuggy ลอยขึ้นไปปุ๊บ เราก็มาเปิดประตูตรงนี้ใช่ไหม ตรงนู้นยังไม่เปิดทุกอย่างยังเหมือนเดิม แล้วเจ้า Huggy Wuggy ก็อยู่ตรงนี้ รอต้อนรับเรา ยื่นแขนออกมา ห้องอื่นๆเนี่ยดูจากคลิปที่แล้วได้นะฮะสำรวจหมดแล้วนะครับ เรามาตรงนี้ปุ๊บ ประตูปิดไหมไม่ปิด3อีกอันหนึ่งอยู่ไหน เอาอีกอันหนึ่งหาย เอานี่ โอเคเปิดประตู ผมจำได้ว่าผมเดินกลับมาแล้วนะ แต่ประตูมันปิด นี่ไงจริงด้วย ประตูปิดครับ มันไปไม่ได้ มันปิดตอนไหนอะ ตอนช่วงไหนเมื่อกี้เรามาดูแล้วทีนึงก็ไม่ปิด ปิดตอนที่เราเปิดประตูตรงนู้นหรือเปล่าประตูนี้ เปิดปุ๊บปิดปั๊บ ตรงนี้นะครับประตู ทะลุไปตรงกลาง ทุกอย่างยังเหมือนเดิม ประตูตรงนี้เราไม่ได้เอามือมาแต่วิญญาณ เป็นพื้นเปล่าๆครับ ไม่มีอะไร มันต่อจากห้องไหนอะเราเคยไปหรือเปล่าทางนี้ตอนเราไปโรงงานโรงงานน่าจะอยู่อีกโซนหนึ่งเลยนะฮะ โรงงานอยู่ด้านนู้นเลยไม่ได้มาด้านนี้เลยฮะ มันใกล้กับห้องของเล่นตอนแรกใช่ไหม ใช่แถวๆนี้ โซนด้านขวามือเราไม่ได้มาเลย ไม่ได้มาด้านนี้เลยครับ เนื่องจากว่าผมสงสัยว่าถ้าเกิดเอามือเปิดประตูตรงนู้นแล้วมันจะมีฉากอะไรโหลดมาไหมนะฮะตอนนี้ประตูไม่ปิดแล้วนะครับด้านนี้ อยากรู้ว่าเปิดประตูตรงนี้จะเป็นยังไง มันไปไหนมันเปิดได้หรือเปล่า อ้าว ประตูไม่เปิด เฮ้ย ประตูไม่ทำงาน ประตูไม่เปิด แสดงว่า ยังไม่มีฉากตรงนู้น น่าจะไม่มีอะไรนะฮะ chapter 2เหรอ เพราะว่าประตูมีมือ2อัน ตั้งแต่แรก ถ้าเกิดจะไม่ให้เปิดได้เนี่ยก็คือไม่ต้องมีอันนี้เลยใช่ไหม ถ้ามี2อันนี้แสดงว่าเขาต้องการให้เราเอามือมาเปิดตรงนี้ แต่เปิดแล้วเปิดไม่ได้นะฮะ หลังจากเอามือทาบแล้วประตูไม่เปิดข้างหลังก็ไม่มีอะไรนะฮะ เหมือนเดิมเป็นแค่พื้น เขาทำพื้นเตรียมไว้ด้วย อันอื่นเป็นห้องใช่ไหม อันนี้คือห้องที่แบบไม่มีอะไรนะฮะ ตรง theater cafeteria เราเข้าไปแล้วครั้งที่แล้ว แต่อันนี้เป็นพื้นเปล่าๆ คือเล่นไปก็งงทางเอง ตอนแรกผมเข้าใจว่าตรงนี้เป็นทางที่ Huggy Wuggy เดินเข้ามาที่เราเจอเขานะฮะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ อันนี้มันอยู่ในโซนแรก เราเจอกับเขาตรงนู้น ตรงโรงงานคนละที่เลย เป็นประตูเปล่าๆไม่มีอะไร มันควรจะต่อกับห้องไหนอะเชื่อมต่อกับห้องไหน ทางที่เราไปเมื่อกี้คือด้านนี้ ส่วนอีกอันหนึ่งที่เราจะไปลองกัน นั่นก็คือการแกล้ง Huggy Wuggy นะครับ ผมจะขึ้นมาทำไมเนี่ย นะฮะไปด้านนู้น เนี่ยเห็นไหมมีรูปมือแสดงว่าให้เอามือมาแปะ คือกลายเป็นเพื่อนแกล้งเพื่อนแล้วตอนนี้ ไม่ใช่ศัตรูเป็นเพื่อนเรา เจอกันบ่อยเกินช่วงนี้ มา โซนแรกนะฮะคือตรงนี้นะครับ เห็นแล้วหลายคนแกล้งเอากล่องมาวางขวาง <laughs> เดี๋ยวเอาบ้างยังไม่เคยลอง เปิดประตูก่อนให้เปิดโรงงานก่อน ตรงนี้ต้องเลื่อนอันนี้มาก่อน นะฮะแล้วก็เอามือแตะตรงนี้ เดินมานี่ เดินมานี่ แล้วก็เลื่อนนี้มา โอเค แล้วเราก็มานี่ อ่ะฮะ แล้วก็เปิดนี่ ลงไปข้างล่าง เอ๊ะ อ๋อหน้าต่าง ด้านหลังโรงงานตรงนี้เรายังไม่ได้ดูเลยนะฮะ ตรงนู้น ขอไปดูหน่อย เป็นสายพานลำเลียงโอ้ทำไมมันสูงมันลึกขนาดนี้เนี่ยโรงงาน Box Track เป็นสายพานลำเลียงกล่องนะฮะ ส่งไป เป็นโซนโรงงานที่ กว้างใหญ่มากสายพานเยอะมาก หมุนไปหมุนมา อย่างเยอะ ช่องส่งของ ออกไปข้างนอกฮะ ทะลุไปข้างนอกได้ นะฮะ เป็นโซนที่แบบ ค่อนข้างลึกลับนะฮะ สายพานลำเลียงของส่งจากอีกจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง แต่ดูหลอนมาก ทำทางซะน่ากลัวเลย โอเคไม่มีอะไรตรงนี้ กล่องนี้ใช้ได้ไหมใช้ได้มา แกล้งเพื่อนวันนี้แกล้งเพื่อน เรียบร้อย มาวาง ประตูเปิด กล่องนี้มาด้วย มาเยอะมาเยอะ ช่วงแกล้งเพื่อน มันต้องขวางตรงกลางเฮ้ย ได้ไหม ฮักกี้จะเดินมาตรงกลางใช่ไหม แล้วก็ขวางตรงนี้ไว้หน่อย อ่าฮะ อ่าฮะ แล้วก็อันนี้ ไป <laughs> ฮักกี้กระโดดไม่ได้เรากระโดดได้ โอเค เฮ้ย เดี๋ยวสิ นี่ เตรียมตัวนะฮักกี้ เดี๋ยว โอ๊ย มาตอนไหน มาตอนไหน โอ้ตกใจหมด โอ้ หายไฟหน่อย เอาใหม่แผ่นแรกไม่ได้ผล แผ่นสอง โอ้ยมาลองสิ ฮักกี้ ฮักกี้ เอ้าคราวนี้ลอย คราวนี้ลอย เฮ้ย เอา ติด วัด ฮักกี้ทำไมแก ไม่เดินปกติเนี่ย โอ้อุตส่าห์วางไว้ มานี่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  มาเฮ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเอาทำไมมาด้านนู้น <laughs> ฮักกี้มาปกติหน่อยไม่ได้เลยไงโอ้ เลื่อนกล่องจนเหนื่อยแล้วนะ ทำยังไงดี เอามา high five ก่อน ทีนี้ น่าจะได้ ฮักกี้ รอบนี้มาปกติรอบนี้ปกติ มาเลยมาเลยเดินมาเดินมาโอ้โหกล่อง <laughs> แกเตะเป็นของเล่นเลยนะ แล้วกล่องใหญ่มาปิด ข้างหน้า ให้มันรู้ไปคราวนี้ กล่องใหญ่เข้าไปไม่ได้ครับได้แค่นี้ โอ้ดึงไปไม่ได้แล้วอ่ะ โอ้ไปไม่ได้ติดแค่นี้ โอเค โอเค อ่ะ ให้มันตรงๆแล้วกัน โอเคได้ประมาณนี้ ลองดูสิ ฮักกี้ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว มาจากด้านข้าง <laughs> ฮักกี้ทำไมแกไม่บินเห็นคนอื่นเขาบินกัน แกไม่เห็นบินเลย น้อยใจนะเนี่ย นี่เรา โอ้ อ่ะเราไปจุดที่2กันเลยดีกว่านะฮะ พอแล้วตรงนี้ หลายรอบแล้วฮักกี้มา ไปแล้วนะไฮไฟก่อน ถ้าดูจากคลิปเมื่อวานจะเห็นนะฮะว่ามีอยู่หลายตัวนะครับ แอบตามจุดต่างๆ ทำกันเป็นกระบวนการ Huggy Wuggy เดินเร็วมาก โอเค ด้านขวา ประตูปิดตรงนี้ตัวนี้ก็จะมาทีนี้ให้เรานั่งแล้วก็ ดันตัวไปข้างหน้า เอา ไม่ได้เหรอ อ๋อนี่ไงนี่ไง <laughs> Huggy Wuggy แกเดินเลยเพื่อน เอาหายไปเลย ถอยหลังไม่ได้โปรแกรมมาเดินหน้าอย่างเดียว ส่วนตรงนี้เป็นตัวที่เราเจอเมื่อวานนะฮะที่เขายืนอยู่ข้างนอก ที่เดินไปเมื่อกี้นี่แหละนี่แล้วก็จะออกมาตรงนี้ได้ <laughs> Huggy Wuggy โธ่เพื่อนโดนเราแกล้งซะแล้ว โอเคออกมายืนตรงนี้แทนเขาได้นะฮะ โอเคไหมเขาก็จะตามมา แต่ว่าเราเลื่อนอันนี้ได้นะฮะ ให้มาอยู่ด้านหลังได้เขาก็จะเลยเราไป เดี๋ยวนะมือผมติดอะไรเนี่ยอ๋อติดลัง เจ้า Huggy Wuggy ตกไปแล้ว แต่เราไปไม่ได้มือกำลังขึ้นมา ทีนี้เราก็ติดอยู่ตรงนี้เดินกลับไปได้ไหม ไม่ได้ทางมันชัน เฮ้ยทำงานด้วยแฮะอ้าวติดเลยทีนี้ค้าง โอ้ เกือบ มาด้านนี้ได้ ล่วงได้ไหม ล่วงไม่ได้ มีกำแพงล่องหน โอเคครับคลิปนี้ไว้ประมาณนี้ก่อนนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ